ผู้ชายที่รักคุณและคิดถึงคุณเท่านั้นนะคะ ที่จะทำกับคุณสามสิ่งนี้ค่ะ ข้อแรกเลยผู้ชายที่รักคุณและคิดถึงคุณน่ะเขาจะแชทหาคุณ ไม่ว่าจะแชททาง ไลน์ ส่งข้อความหาทาง เอ่อ WhatsApp หรือทาง Skype หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นช่องทางที่คุณสามารถติดต่อกับเขาได้ค่ะ เขาจะแชทหาคุณ อ่า ถ้าไม่คิดถึงจะไม่มีทางอยากคุยกับคุณแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ข้อที่สองนะคะ พูดจาดีถามถึงคุณเสมอ ก็จะบอกเลยนะ คนที่เขารักคุณ คนที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาจะให้เกียรติคุณ การพูดจาดี พูดดีๆ กับคนคนนั้น หรือพูดสิ่งดีๆ ถึงคนคนนั้น มันบ่งบอกถึงการให้เกียรติคนคนนั้นค่ะ แล้วถ้าผู้ชายคนนั้นนะคะ เขาพูดถึงคุณในสิ่งที่ดี แล้วเขาพูดจาดีๆกับคุณ ก็คือการให้เกียรติคุณด้วยเช่นกัน อันนี้คือเขารักและก็คิดถึงคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ คนที่คิดถึงคุณ เขาจะอยากเจอคุณ เป็นไปไม่ได้เลย คนที่แบบไม่ได้มีความรัก ไม่ได้มีความคิดถึงจะอยากมาเจอ เราจะอยากเจอคนที่เราคิดถึง คนที่เราชอบ คนที่เราพึงพอใจ หนุ่มฝอเองก็เช่นกันค่ะ ถ้าเขารักและคิดถึงคุณ เขาจะอยากมาเจอคุณนั่นเอง มีครบสามข้อนี้ไหมคะ ถ้ามีคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย แล้วที่สำคัญนะ อยากสำเร็จในเรื่องของความรัก โค้ชเอมีหยกแนะนำนะ เป็นหยกสีขาวปลุกเสกเมตตามหานิยมขั้นสูงนะคะ ในในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเงินปนมาด้วยนะคะ ในหยกเส้นนี้ก็เราเรียกว่าหยก lucky game ค่ะ lucky ในเรื่องของความรัก lucky ในเรื่องของความโชคดี lucky ในเรื่องของการงานและการเงินค่ะ คุณสามารถที่จะบูชาสีนี้ทักแอดชะเอมได้เลย พิเศษมากกว่านั้นนะคะ อีบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษค่ะสำหรับคนที่มีแฟนฝรั่งต่างชาติ ประสบปัญหาคือโค้ชขาไม่รู้จะพูดภาษาอังกฤษยังไง พูดภาษาอังกฤษไม่คล่องแคล่ว ซึ่งพอเราพูดไม่ค่อยได้ แน่นอนว่ามันจะทำให้มีผลต่อความรักความสัมพันธ์ของเราแน่นอนค่ะ เพราะว่าการสื่อสารคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ในเนื้อหานั้นนะคะ จะสอนให้คุณได้รู้ตัวเองเลยว่า เอ๊ะ ทำไมฉันถึงไม่ได้ภาษาอังกฤษ ทำไมฉันถึงสื่อสารไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณยังรู้ศัพท์ไม่มากพอ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงฟังฉันไม่รู้เรื่อง นั่นหมายความว่ามันจะบอกว่าคุณจะต้องไปฝึกที่ตรงไหน อ่า ในนั้นจะบอกสอนเป็นมินิคอร์สแต่เป็นอีบุ๊กให้กับคุณนะคะ ตั้งใจอ่านตั้งใจศึกษาคุณจะสำเร็จและเก่งภาษาอังกฤษง่ายขึ้นเนาะ คือจะบอกว่าหยกเส้นนี้แล้วก็ฟรีอีบุ๊กใครสนใจแคปหน้าจอไว้นะคะ โค้ชเจมจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับเพื่อนที่บูชาหยกไป เขาบอกว่าขอแชร์ประสบการณ์ที่ได้บูชาหินหยกไปค่ะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ แต่ก็ดูคลิปโค้ชเอมบ่อยๆเนาะ จึงตัดสินใจบูชามาสองเส้นไม่ได้เชื่อเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าบูชามาสองเส้นนะคะ พอได้หยกมาสามวันก็เริ่มอธิษฐานขอพรตามที่โค้ชนะคะ ให้มาเลย แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในกลุ่มปิด เพราะไม่สะดวก มีปัญหากับแฟน เขาเคยบินมาเจอตัวแล้วที่ไทยก็ไปเที่ยวด้วยกันตกลงคบกันเนาะ แล้วจากนั้นกลับไปต่างประเทศเขาก็เงียบหายไปเลยนะคะ จากนั้นก็ พอได้หยกมาวันที่สาม อธิษฐานอยู่ๆเขาก็ทักมาบอกเรื่องราวต่างๆให้ฟัง เหตุผลที่เขาหายไปสุดท้ายแล้วเขาก็กลับมาเหมือนเดิมกลับมาคบกัน แล้วก็บินมาหาที่ไทย แล้วก็ตัดสินใจมั่นกันนะคะ แล้วก็อะไรนะ จะไปธันวานี้เนาะ เออ จะไปแต่งงานธันวานี้ที่ตปท.ต่างประเทศนะคะ ก็ยินดีแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ โค้ชก็มีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกคุณว่าจงเชื่อมั่นในตัวเอง จงศรัทธาในตัวเอง เพราะตัวคุณนั่นแหละที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ โค้ชเอมเองเป็นได้แค่ให้คำแนะนำคอยชี้ทางบอกคุณว่าสิ่งนี้สิ่งนี้นะ แต่คนจะทำหรือไม่ทำอ่ะ คนตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณ คุณคือคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเอง โค้ชอยากให้คุณมีความเชื่อ ความศรัทธา ความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วรักตัวเองมากพอค่ะ ความเชื่อความศรัทธาจะนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเชื่อ ดังนั้นเลือกเชื่อในสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเท่านั้นนะคะ แล้วใครสนใจที่จะบูชาหยกก็ทักแอดชะเอมมาได้เลย มีอีบุ๊กฟรีหนึ่งเล่มนะ แอดชะเอม แอดไซชะเอมได้เลยนะคะ แล้วใครยังงงโค้ชคะอะไรคะ มันจะขึ้นลิงก์ตรงสีเขียวๆแถวไหล่โค้ชชะเอมนี่แหละ คุณก็พิมพ์ตามนั้น หรือถ้าใครไม่อยากพิมพ์นะ เข้าไปดูในใต้คอมเมนต์ของโค้ชชะเอมนะคะ จะมีน้องแอดมินเนาะไปทิ้งลิงก์ไว้ตรงนั้น คุณก็แค่คลิกเข้าไปนะคะ มันจะขึ้นคล้ายๆแบบ ไลน์ มันก็จะนำพาคุณไปหา ไลน์ แอดของโค้ชชะเอมนั่นเองค่ะ